ไม่รู้ร้าน
เดี๋ยวผมกลับมาให้ยังไม่เสร็จ
ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับมา เอาปลามาส่งนะครับที่ อ่าไปรษณีย์นะครับ ก็วันนี้ส่งไปที่สุพรรณบุรีนะครับทั้งหมดห้าชุดแล้วก็ ลูกค้าที่อุตรดิตถ์อีกหนึ่งชุดนะครับ วันนี้เราก็มาไปรษณีย์กันครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับตอนนี้ของอยู่ข้างในครับกล่องโฟมแพ็คเป็นกล่องๆเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอรอส่ง เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็ ถึงไปรษณีย์แล้วนะครับก็ เดี๋ยว
ทีนี้ ทีนี้นั่งจดไว้เป็นไงกันนะมัน
อันนี้ก็จะเป็น อ่าเราก็แพ็คเป็นกล่องโฟมอย่างนี้นะครับชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็วัดขนาดกล่อง
มันเป็นเบอร์โทรอะไรของใครยังไงก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วเขาเขียนเป็นชื่อเขาว่าเป็นเบอร์โทร
อ่าก็จะมีส่งไปอุตรดิตถ์หนึ่งกล่องนะครับแล้วก็
ไม่ได้ลอง ลอง ไอ้ที่ใช้ไม่ได้หรอกโทรไม่ได้
อีกสองกล่องนี้ไปสุพรรณบุรีครับ นะครับก็
ขอเชิญหมายเลข
คนไม่เยอะมากครับวันนี้ก็สบาย
เจ็ด
นะครับเดี๋ยว
สอง
รอ จ่ายเงินค่าจัดส่งแล้วก็รอสลิปครับก็จะถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าชมนะครับ
สอง
โอเคครับผม ก็มีลูกค้าหลายคนนะครับบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าตาพ่อค้าเลย วันนี้ก็เลยทำรีวิวให้ชมกันหน่อยนะครับ อ่าถ้าพ่อค้าหน้าตาไม่หล่อก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> โอเคครับผม ใครสนใจจะสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานะครับโทรมาครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด โอเคนะครับ ไม่อยากเสียงดังมากครับเกรงใจ ลูกค้าท่านอื่นเขาที่มาส่งของ โอเคครับสนใจโทรมาครับศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด โอเคครับ อ่าขอบคุณท่านหัวหน้าไปรษณีย์ด้วยนะครับที่อนุญาตให้ถ่ายทำรีวิวในวันนี้ โอเคครับสวัสดีครับ
ที่วัด
ที่ว่าหน้า
หนาว
หนาวแล้ว เขาที่ว่าเราปรับภูมิ